สวัสดีครับ
ใจเย็นใจเย็นไปบ้าง
เก็บเห็ด
อ่า
<laughs>
<laughs> เอาเอา ไปขึ้นฟ้าขึ้นดวงเลยแม่ออกร่างกาย
อยู่ไสนี่
อ๋อผู้นี่แล้วผู้ตะมอง ว่าที่ไปอยู่ แต่ว่าบ่ได้ไปแล้วมื้อนี้ว่าสิเฮ็ดปลาร้าแซ่บอยู่
อืม มันขายจั่งใดปลาแดก
เอ่อกระปุกละร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่ง
ร้อยห้าสิบอืม
สั่งซื้อได้
เดี๋ยว
แซ่บปลาร้าสมุนไพร
เราสิส่งไปให้ป้าบุหลันเพิ่น
อืม
เดี๋ยวถามป้ากันถามป้าแตนกัน
อืม ได้ซิมอยู่เอาเข้าไปให้ลุงป่าน
ในการ
โอเคเนาะในการเนาะ
หยังนั่งเฮ็ดหยังอยู่เนี่ยเสือขาวๆเนี่ย
<laughs>
ว่าเพิ่นเปิดร้านแต่เช้าเลย
เออเดี๋ยวเรา
เอาหยังเอา TikTok มาให้เบิ่งอีก
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
เฮ้ยมานั่งกอจออยู่นี่นี่
มาดูสวัสดีครับสวัสดีครับมี เอฟ ซี เปิ่นฝากไอ้นั่นให้เจ้าเด้อน่ะ มีของนายโพธิเออเสื้อกันฝนเด้อเพราะว่าของเอฟ
เสื้อบ่ อ๋อครับ ครับขอบคุณ
ซี นายโพธิ
ครับขอบคุณครับ
เออที่เขามาแจกยูทูบเบอร์ตอนนั้นน่ะ
ครับผม
แล้วก็มี เอฟ ซี บอกว่าฝากให้น้องเอ็มน้องอาร์ตแล้วก็หมวดอะไรนะ
ปาล์มปาล์ม
เออหมวดปาล์มก็เลยเก็บไว้นานแล้ว
ครับ ครับ
ว่าจะให้ตั้งแต่คราวมาก็ลืม น่าลืมก็เลยเออ
ขอบคุณพี่แอนนะครับเก็บไว้ให้ครับ
นึกได้ ครับ อืมนะครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อวานเขาประกันไปเก็บเห็ดป้านายโพธิสนุกมากเลย
ได้ไลน์ป่ะ
โอ้ยซื้อซื้อเขานะ <laughs> ได้นิดนึงได้นิดนึง
โอ้นักท่องเที่ยวมาแต่เช้านะครับวันนี้ นี่นะครับ
ไม่เคยได้
น่าจะเศร้าน่าจะเศร้า
จัง อุ้ยเห็ดละโงกที่นี่อร่อยมากหวาน
นี่ครับนักท่องเที่ยวมาน่าจะมาเซลฟี่นะครับกับปู่ปาริจิต
หวานอร่อยค่ะขายคือที่ที่ที่นั่นเขาขายกล่องละหนึ่งร้อย นะคะที่นี่ขายกิโลละสามร้อยบาทนะคะก็ถือว่าไม่แพงนะคะเพราะว่า
มันจะถมดินมาเนี่ย
เออเห็ดละโงกเนี่ยหายากอยู่นะคะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าเมื่อวาน
เพิ่นซื้อลูกรังมานะครับน่าจะถมที่นะครับตรงนี้
คน เพราะว่าชาวบ้านเขาหาไปก่อนเนี่ย
ถมที่มา
แค่เดินก็หาได้ประมาณถ้วยหนึ่ง ก็เลยซื้อซื้อเขาด้วยค่ะ โอเคค่ะ
เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่ลานองค์ปู่ปาริจิต นาคาราชนะครับ
ที่บ้านพาระยองไม่มีนะ อืมนะคะ ที่บ้านไอแอนก็ไม่ไม่ค่อยมีนะไม่เคยไปเดินเก็บเห็ดแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นภาพบรรยากาศ
เอาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนี่อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ ใส่ชุดครามนะครับ ครามสีขาวนะครับ ตัวนี้นะครับได้มาจากร้านผ้านะครับ ร้านผ้าที่พาป้าแตนไปซื้อผ้าเนาะแต่ก่อน เจ้าของร้านเขา เขาเลยให้นะครับไปซื้อเยอะนะครับวันนั้น ร้านอะไรนะอยู่สกลนคร ร้านป้าอะไรสักอย่างนี่ครับ ต้องขออภัยนะจำไม่ได้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุงนะครับ ตรงลานปู่ปาริจิตนะครับ
ดียามเช้าจากคุณแอนคนสวย จ้าโอ้ยเป็นที่เป็น
ให้ดูบรรยากาศ นะครับเมื่อกี้มีนักท่องเที่ยวมานะครับสองท่าน สองคันสองคัน
ไม่ออกไปดู ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจกันเสมอมาเนาะนะคะขอบคุณมาก อืม เนี่ยยังไม่ได้ไปสตาร์ทรถมอไซค์ดูเลยนะคะ ว่ามันมันสตาร์ทได้ไหมเพราะว่าฝนตกใส่ นี่ค่ะเดี๋ยววันจันทร์ก็ต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วนะคะ เออพี่โกโก้แอนตื่นเช้ามาใส่บาตร
ครับล่าสุดนะครับที่ปงปู่ปาริจิต
นะคะใส่บาตรอยู่หน้าร้านค้าตัวเองค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะนะคะ อืม พี่วันพาบอกเมื่อวานเห็นแอนแกงกิน น่ากินมาก ใช่ค่ะ บอก เอฟ ซี เลยนะคะว่าอร่อยมาก นี่นี่ยังไม่ได้อุ่นนะคะ อยู่ในกระทะนิดนึงนะคะแกงเห็ดนะคะ เดี๋ยวว่าจะไปอุ่นนะคะ
อยู่หม่องไหนดี
พี่อันพรบอกบ้านย่าที่ทำข้าวขายออเดอร์เยอะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ ดีแล้วค่ะ ช่วยกันขายมาก
เป็นช้างนะครับน้องช้างนะครับน้องช้างก็ยืนประจำการอยู่หน้าบ้าน กำแพงเดี๋ยวทำต่อไปนะครับ <coughs> ให้ดูรอบบ้านนะครับจะให้ดูบรรยากาศรอบบ้าน ยังมายางเซอร์เวย์อย่างนี้เนี่ย ครับเมื่อกี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวเดินทางมาถ่ายรูปกับ กาแฟกกอกนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่นะครับ ของบ้านกกอกที่หน้าบ้านลุงนะครับ ร้าน พี่กี่ยังไม่มานะไฟยังเปิดอยู่ เดี๋ยวมาก็คงมาปิดนะครับ <coughs> นี่บรรยากาศล่าสุดนะครับ อาจิมมี่ก็หยอกนิกกี้อยู่นะครับ จักรยานนะครับอยู่ชั้นสองเนี่ยจักรยาน ยามในโพด้วย อ๋อต้นฮักตื่นแล้วนะครับสวัสดีครับต้นฮัก หมอนุ่มนอนหรอเปล่า <laughs> สายดึกสายดึก สวัสดีครับนายโพธิ เป็นไงครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับผม เพิ่งตื่น <laughs> กำลังนั่งดูข่าวอยู่
เพิ่งตื่น อืมดูข่าวนะครับ
ครับผม
เยี่ยมร้านโน้ไม่เคยมาสักทีนะครับ
เป็นยังไง ยังไม่ได้เก็บเลยเด้อขยะอารมณ์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เก็บ
ไม่เคยมาสักทีนะครั้งแรกนะเนี่ย
เออครับ ชมได้แต่ขยะเยอะนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้กวาด
นายโพ เมื่อคืนมีเหตุการณ์อะไรไหมเมื่อคืน
เมื่อคืนไม่ไม่มีสลบตั้งแต่สองทุ่ม
ไม่มีเนาะ
ครับ
รถใครมานะครับแต่เช้า
มันเริ่มจะสงบแล้วละทุกวันนี้เริ่มมันไม่มีอะไรแล้ว
ใช่ไม่ไม่มีแล้วเนาะไม่มีเหตุการณ์แล้ว
ครับ มีก็แค่มีคนเดียวมั้ง
อะไรนะรถมารถมาเดี๋ยวไปดูกัน
ไปดูเลย
รถใครมานะครับ จดจด จ้องจ้องนะครับ รถสี่ประตูนะครับ ป๋าจิมออกรถใหม่หรือเปล่าเขามาส่งเนี่ย ไม่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับมาดูองค์ปู่ปาริจิต รถสี่ประตูนะครับสีขาว มาชะลอนะครับที่ปู่ปาริจิตแล้วก็หน้าบ้านลุงพลนะครับน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวขี่รถผ่านก็เลยอยากจอด แวะชมนะครับ จอดแวะชมจอดแวะดู บรรยากาศที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้ามีอะไรอัปเดตคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ